ร้องเพลงเพลงนี้มาสราอายตวต่อดไปปูยใหญ่เอ้ยาผ่าไมยี่สิบวันจะตรงนี้นะมันยังอยู่ไหมอ่ะจะคอยจะคอยโอกาสที่เธอจะหลงมาคอยจะคอยจะรอเวลา ชิ่เขาต้องรู้ใจโอ้โหชัยยันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สีแล้วนะขนาดนี้ลาดละโดนตะการไปด้วยโดนตะการก็เบรกตำแหน่งหนึ่งอยู่ตะวัฒนา สอนจะได้ดึงแป้นหรือเปล่าวันนี้ต้องมาดูานะครับว,วันนี้เหนื่อยวันพาต้องเจอต้องท้อเสียเจอต้องที่ปวดรุนแรยเดีย๋ <c oughs> ยวนักแข่งไทยเข้าไปด้วยโอ้โหวันพัลล่ายันต้องเพอ,อินใจรักจริงนน,นเ็นจนนไม่เคยอทอดทิ้ง,งให้ใครเสียใจตัวผู้พันนี้ไ,ไม่ได้หลายใจอยากให้ทำไงไล่นกลอบโอ้ย รับลองว่ามันแน่เมื่อเข้าไปอยู่ปากตำบลห้วยยางสาดน้ำบ้านบอนออกไปอิงเจ็ดแต่ยังไม่ลงโอ้โอ้ดูที่ใครจะได้ยืนเป็นคนสุดท้ายับที่ห้าจะเป็นใครพลการได้อยู่ข้างหน้า หลักการมาแล้วครับเพียเดียมหลการอยู่ขา้างหน้าอยูตย่ตากอยู่ตานะอยู่ข้างหลังแน่นอนอย่างน้อยที่สุดยังเห็นคนไทยแล้ว3คนแล้วบนโพเดียมคนไทยมีแล้ว3คนบนโพเดียมเออเอา,เอาลีลันเป็นพอดีเลยเฮ้ยเดียวกันเอาลีลันสนามอันดอนตองอเมด็ด พอดีนละบ้านบอลกับสว่างพังคนเมดพอดีเลยนหะเอาลีลันเมดพอดีเลยล่ะออกออกไม่เลยออกมาบ่เป็า,ปนาะนยังบ่เป็มันยังเออมันมันบ่ได้เสียบักสากมันออกเทียนได้เยอ,อะใครไปเออมันหลบเลี่ยบภาษีซุ่มเฮาอย่างเงี้ยละ ไม่มีอะไรมาเลยทั้งชิ้นเดียวนะครับได้ยาณิดใช่ญาณิดบุฟองใช่หรอะครับได้สอสสิงอยู่ด้วยโอ้ที่สองนั้นหา่างไกลเลยครับที่สา <คน S 1> มเฟอร์บอตก็คงจะไม่ไล่แล้วนะครับเพราะว่ารักษาตำแหน่งที่สองเอาไว้นะครับแต่ว่าคะแนนสะสมนั้นเนี่ยต้องดูนะครับเพราะว่าชัยยันนั้นมีคะแนนนำอยู่นะครับสำหรับชัยยันเรมพันวินเคะแนนครับอานนท์เตเปริบมี66คะแนน ผลนากัลยามี56คะแนนเพราะนั้นต้องดูแล้วระหว่างชาย,ยาการนนนั่นคือผู่ซีเมสิ์ได้ใช้เบอร์หนึ่งของปีนาครับและอาเทอร์โบสามารถที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้นั่นหมายความว่า อ๋อมาแล้วมาล้วาีดมาแล้ว่าลีดมาแล้วเออสกอร่ว่ะทุโต๊นดีๆได้ไไดเอาอานไปก่อนนะนี่เลเกดน่กดนึย่ เร,เรียนจบมหาลัยแล้วยี่สิบกว่าวิชาที่อยู่ในหัวเราสามสิบสี่สิบในวิชาในหัวเราแต่สุดท้ายแล้วเราก็ย,ยังตอบไม่ได้ว่าเราจบมาเราจะทำงานอะไรจริงแรลลี่ลเ,เป็นกีฬาที่ ถ้าเปรียบฟุตบอลเป็นเหมือนฟีฟ่านะครับเขาก็ระบุอยู่แล้วว่าเป็นกีฬาที่อันตรายที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการวิ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะทั่วไปไม่มีจุดที่มารองรับในเรื่องของว่าเมื่อคุณหลุดโค้งแล้วความเร็วเท่านี้ก่อนที่จะจะกระแทกบังเกอร์จะลดเหลือเท่าไหร่อย,อยังไงซึ่งในทางเรียบมันมีที่เป็นเซอร์กิตแต่พอเป็นแรลลี่พอทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดดังนั้นเลยเกิดความอันตรายนะครับเพราะว่าไม,ไ,มไม่ว่าคุณจะเจอในเรื่องของน้ําโต๊ะลำธารหินต้นไม้หน้าผาเหวซึ่งเราเจะมาาดดูููต <มา S 2> ััววนนนนีี้้้่ไไอรศกยหแล <let>: นสกาแฟจากประจันทกภูมิแก้วทองทวกทรัพั์และจี้ทองนราศักนราศักภาษาอังกฤษนะหรือภาษาปากิณะหรือสับทุกเดือนรวยกระทุนนะมาแล้ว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 นั่งยงต้กันเนี่ยนอครับผมยั่ต้องกันนะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า1,500ล้านคนทั่วโลกถ่ายต้องดํามได้แล้วได้แล้ว่านหน0ยกานกว่าสถานีนอกจากนี้ใน13อีเวนต์รวมแล้วมีคนติดตามข้างสนามมากถึง4ล้านคนคือถ้ารวมคนดูทั้งหมดมาเป็นประเทศจะมีจำนวนมากกว่าคนจีนอีกครับแล้วเขามาดูอะไรกันเยอะแยะความจริงแล้วคือในหอีเวนต์ไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ๆ แต่เหมือนกับมอเตอร์สปอร์ตชนิดอื่นๆ WRC มีการแบ่งคลาสแบ่งดิวิชั่นเหมือนกันครับและมีถึง4คลาสที่แตกต่างกันนี่แหละผมให้มันรถทู WRC ผมให้บ้านนี่และตอนนี้เห็ดแมวอย่างยังถ้าคุณไปรู้จักกับคลาสของรถแข่ง WRC ให้แบบนั่นหน้าทักหี่เห็ดแมวอย่างกูไปหลงเห็ดเอียงสักอย่างแบบมึงไปแตะเอียงแตะบ่เลยนี่รูกไปเลยครับทุกคนนี่หัวเห็ดแมว่กูบอกว่าปล่อยพวกมาเลยเลยเราบ้าดึงพวกมาเลยขึ้นมาเลยจะไปแตะเราอื่นปล่อยเลย บ่เหตุบ่เหตุรอต้อนน,าาน,นั่นตอนเปิ้ลตีใช่ไหมแเจ้าเบื้งนี้ด้วยตอนเปิตีแล้วอ่ะมากกว่าหน<ล>ึน่งพัาร้อยล้านคนทั่วโลกผ่านยอดรวมกว่าเก้าพันแปดร้อยหกสิบชั่วโมงผ่าน150กว่าสถานีนอกจากนี้ใน13อีเวนต์รวมแล้วมีคนติดตามข้างสนามมากถึง4ล้านคนคือถ้ารวมคนดูทั้งหมดมาเป็นประเทศจะมีจำนวนมากกว่าคนจีนอีกครับแล้วเขามาดูอะไรกันเยอะแยะ ความจริงแล้วคือในหนึ่งอีเวนต์ไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ๆแต่ว่ามื่อแซทอร์สปอร์ตชนิดอ๋อว่าไงล่ะว่ล่ะ WRC นี่ตรงนี้ตรงนี้แหละที่วิชาต์เหมือนกันครับและถึงสคลาสนั่นแหละนั่นแหละมุ้งแบล็คตัวนี้เข่าบักคุ้ยตอนนี้แบล็คตัวปั้นแข่งหันล้มเข่าเหอจับกับคลาสของรถแข่ง WRC มุ้งแบล็คตัวปั้นแข่งหันล้มเข่ากันวะแมนวะที่กูห่างไม่ไงและเจาะข้อมูลตัวแข่งในแต่ละคลาสว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับเริ่มด้วย WRC คลาสสูงสุดรุ่นนี้ได้นักขับระดับซุปเปอร์สตาร์และเป็นทีมระดับผู้ผลิตในปัจจุบันมีด้วยกันอยู่3เจ้าคือคุนไดเชลโมบินเวอร์รลี่ทีมแอมปีล่าสุดที่มาแรงแซงโค้งด้วยปีศาจไฮเทค I20 โตโยต้ากาซูเรซิ่งเวอร์เรลี่ทีมกับการฟอร์มทีมที่น่าสนใจเพราะได้ทอมมี่มาเกน มาเป็นหัวหน้าใช้ตัวแข่งยาริสอีกตัวแสบที่น่าจับตามองและเอ o สปอร์ฟอร์ดแปรแรลี่ทีมสายแข็งอีกทีมที่อยู่กับ WRC มาอย่างยาวนานมากับโฮสงครามฟอร์ดฟิสตาร่างบ้าพลังรถแข่งในคลาสนี้ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือมันถือได้ว่าเป็นร้านสุดยอดของรถแรลลี่แล้วล่ะครับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดถูกใส่ไว้ในรถกลุ่มนี้ ทำให้มันมีมูลค่าสูงมากอาจจะสูงได้ถึง30ล้านบาทเลยทีเดียวสเปคของรุ่นนี้เป็นไปตามกติกาของ FIA ใช้เครื่อง4สูบเทอร์โบชาร์จขนาด1.6ลิตรและดันม้าออกมาได้ถึง380ตัวแรงบิดรอบๆราอยยี <4 25 S 1> ่นิวตันเมตรตัวเสื้อสูงและฝาสูบต้องใช้จับรถรุ่นพื้นฐาน แต่อนุญาตให้โมลูกก้านข้อวาวแคมจัดเต็มกันได้ดูนะลูกนะแน่นอนว่าเป็นระบบคำนวณี่แหละที่คอยยางให้ซุกเจ้าเบิ้งขึ้นนี้ไปหลายหลายใครไปนี่แหละที่คอยเห็ีให้ะไรตเบิ้งให้เป็นระบบรถและเราคอยออกแบบอะไรถุงขับของรถกระบี่รถแข่งไหนครับเดี๋ยวที่นี่ไปเบิ่งตอนข่อยเลี้ยนยีลงเลี้ยนช่างก่อนอุดรท่านี่นะตอนที่ว่าข่อยเลี้ยนช่วงล่างใช่ไหมใครไป่อยนั่งพิจารณาบพราปากบพราติ่งเล่น อรานแค่สอนเขาว่าเขาเขาไปอ่านหนังสืออะไรที่หลังนี่แหละนี่นจะพูดให้เห็นภาพคือมันถือได้ว่าเป็นร้านสุดยอดของรถแรลลี่แล้วล่ะครับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดถูกใส่ไว้ในรถกลุ่มนี้ทําให้มันมีมูลค่าสูงมากอานจะสูงได้ถึง30ล้านบาทเลยทีเดียวสเปคของรุ่นนี้เป็นไปตามกติกาของ FIA ใช้เครื่องสี่สูบเทอร์โบชาร์จขนาด1.6ลิตรและดันมาออกมาได้ถึง380ตัว ปิดอยู่ราวๆ425นิวตันเมตรตัวเสื้อสูบและฝาสูบต้องใช้จากรถรุ่นพื้นฐานแต่อนุญาตให้โมลูกก้านข้อวาวแคมจัดเต็มกันได้เลยแน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อใช้เกียร์ซีเวนเชียล6สปีดแพตเทิร์นชิพแมคคานิคอลดิฟเฟอเรนเชีหน้าหลังและเบื้องต้งลถึงอย่าง <differential. S 2> ได้เนี่ยชงอัพของรถกน็นต้องบอกว่าสุดจัดปลัดบอกและทนทานสุด,สด ในสนามบางครั้งอาจต้องเจอหินก้อนโครับนี่แหละของผมหรือหลุมบ่อที่มีตามแนวทางแเสาหนึ่งจึงมีขนาดอลังการมากครับเจ้าเบิ้งตัวนี้ได้ยังจับก้อนหินขึ้นมาน่าตัวของผมจะได้หัวใครจไหมครับเอาแคมจัดเต็มกันได้เลยแน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้เกียร์ซีเวนเชียลหกสปีดแพทเทิร์นชิพแมชชีนคอลดิฟเฟอเรนเชียลหน้า หลังและ Active Center Differential ชงชอัพของรถ WRC ก็ต้องบอกว่าสุดจัดประลัดบอกและทนทานสุดๆในสนามบางครั้งอาจต้องเจอหินก้อนเท่านี้หรือหลุมบ่อที่มีอยู่ตามรายทางโชคเสาหนึ่งจึงมีขนาดอลังการมากครับแต่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดขนาดล้อมี2ขนาดคือ8คูณ18นิ้วสำหรับท่าแม็กสเปเน้นอัดทางเรียบ และ7คูณ15นิ้วสำหรับกราวเวลของทางหิมะน่าจะแคบหน่อยนะครับใช้ขนาด6.5คนิ้วเหมือนกันเบรกเอก็มี2ขนาดสาคร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรจับคู่กับล้อ18นิ้วและ300มิลลิเมตรดูได่าต้องเปลี่ยนอย่างก็ไม่ได้เนาะเบรกเป็นอีกชิ้นส่วนที่ถูกใช้งานอย่างทรมาร์าไปดูกันเนี่้ออาจพุ่งสูงขึ้นไปได้อีงเดีองศาเซลเซียส แลนี่มันทุกเห้อยครับสอคนนี่แหละสองคนมั่นยนะหนึ่งพนน่งร้อยเก้กิโลกรัมขอยแท่ทีลูก2องคนเหรอถ้า2องคนนั่งยู่ต้องกันแต่วันต่อราสักมันจะมีอยู่สนี่คือคนขับพระสักอยู่ไซกันได้แต่เบิ่อไฟใหม่รถนะ้ันมนอะไชบ้างนะรมหดบางครั้งความร้อนอาจพุ่งสูงขึ้นไปได้ถึง700องศาเซลเซียส เห้ยที่รกองแค่เหตุการณ์ที่เกิดข wow ึ้นที่ในการแข่ง WRC ครับเบรคไฟไหม่รถเปล่าอยู่ที่ก็จะเอื่อนเบรกไฟใหม้บ่อยแล้วมันหอนไล่ขับกับโคดเวอร์แล้วน้ำหนักจะอยู่ที่ 1, 3 5 0ยิกิโลกรัมรถแข่งในคลาสนี้ทำศูนย์ถึงร้อยได้ต่ำกว่า4วินาทีและถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน200กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปดูที่ตัวรถกัน้างดีกว่า ทั้งปีโบและครีตต่างๆตามลำตัวก็ไปได้ทำออกมาแค่เท่ๆครับแต่มาใช้งานได้จริงๆและจาเป็นเอามากๆเพราะในการแข่งแรลลี่ตัวรถเคลื่อนที่ด้วยกันถึง3แกนเหมือนกับเครื่องบินเลยครับคือโรลพิชและยอหลักอากาศพลาศาสตร์จรึงๆูกนำมาใช้มากขึ้นเห็นได้ชัดที่ปีกหลังในจังหวะลอยตัวถ้าบินมีแรงกดที่ท้ายน่าจะทิ่ม S <S <an> <S เหมือนอย่างที่เพเตอร์สโซเบิร์กตอนนี้ที่ทําฝาหลังหายไปครับหัวทิ่มเลยแต่แรงกดด้านหลังมากไปหน้าก็จะหงายอีกในตัวแขกปัจจุบันจึงมีการเน้นชิ้นส่วนด้านหน้ามากขึ้นทั้งฟอร์ดกันครับและครีมด้านหน้าส่วนโปร่งที่ขนาดเมือ่อนานมาเกินไปครับฟอร์ดปัจจุบันเราเห็ไล่์นี้เราให้บักฮานนอตติงแฮมฟอร์เรสน่ะเออบักนอตติงแฮมฟอร์เรสเราขับฟอร์ดเออแหละซุปมไข่ได้แชมป์เนาะเมื่อนั่นเอ เกิาดนนารหมุนสานแ่นเหมือนกับเครื่องบินเลยครับคือโร l พ p i และยอหลักอากาศพลาศาสตร์จึงถูกนำมาใช้มากขึ้นเห็นได้ชัดที่ปีกหลังในจังหวะลอยตัวถ้าไม่มีแรงกดที่ท้ายน่าจะทิ่มเหมือนอย่างที่เพเตอร์โอเบิร์กตอนนี้ที่ทำฝาหลังหายไปครับหัวทิ่มเลยแต่แรงกดด้านหลังมากไปหน้าก็จะหงายอีกในตัวแขกปัจจุบันจึงมีการเน้นชิ้นส่วนด้านหน้ามากขึ้น ทั้งฟอนต์สเปิร์และครีบด้านหน้าส่วนโป่งที่ขนาดเกินลำตัวออกมามากก็เป็นอีกพื้นทีที่ช่วยส,สนนราย้งสางแรงกดได้เหมือนกันซึ่งเรื่องแอโรไดนามิก,มกสามาธิรถสมาธิร่โดยสร้าง <laughs> ความนิ่งให้กับรถแรงกดในรถแข่ง WRC จริงๆแล้วพอๆกับรถแข่งทางสนามเเอารถเวลางเลยเอารถเวางี้ของล่างรถอะไรก็แจงดีอ๋อดีเกอรถแข่งในลักี่จะอยู่ที 1กิโลกรัมต่อแรงม้าถ้าให้เห็นภาพจะใกล้เคียงกับรถแข่ง GT3 เลยทีเดียวครับภายในก็แน่นอนว่าถูกเสริมแกร่งด้วยโรเคตรอบพันเป็นอย่างมะอูอที่มันแข็งแรงขนาดนี้เพราะรถถูกสร้างขึ้นในโรงงานเลยครับไม่ได้มาเสริมที่หลังแบบรถแต่งในรถก็จะมียางอะไรไปด้วย2เส้น